สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาดูกันว่า Heygen AI เจ๋งจริงสมคำร่ำลือไหม เทียบกับแอปสร้างวิดีโออื่นๆ ในตลาดนะ เราจะลองใช้ฟีเจอร์เด่นๆ ของ HeyGen อย่างอวตารพูดแทน แล้วเทียบกับแอปยอดนิยมอย่าง CapCut และ InShot ที่เราคุ้นเคยกันดี สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมาเป็นตัวแทนรีวิวให้ทุกคนเอง เห็นไหม ง่ายมาก แค่พิมพ์ข้อความ อวตารก็พูดได้เลย แต่ข้อเสียคือ อวตารอาจจะยังดูแข็งๆ ได้บ้าง ถ้าเทียบกับ InShot ที่ใส่ลูกเล่นแอนิเมชันได้เยอะกว่า หรือ CapCut ที่ตัดต่อได้ละเอียดกว่า แต่ HeyGen เขาเด่นเรื่องการสร้างวิดีโอแบบมืออาชีพง่ายๆ เหมาะกับคนที่อยากทำวิดีโอไวๆ ไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าทำผม ส่วนแอปอื่นก็เน้นตัดต่อใส่เอฟเฟกต์สนุกๆ มากกว่า สรุปง่ายๆ HeyGen เหมาะกับคนที่ต้องการสร้างวิดีโอแบบรวดเร็ว เน้นความสะดวกสบาย ส่วนแอปอื่นๆ ก็เหมาะกับคนที่ชอบแต่งวิดีโอเอง เน้นความสร้างสรรค์ เลือกใช้ให้เหมาะกับความต้องการเลยนะ